มาค่ะทุกคน เก็บบลูเบอร์รี่นำข่อยค่ะ ดกคือเก่าแหละ หลายคักหลายแน่ วังแลง วังหันก็ไปอ่ะ เก็บเห็ด เก็บเห็ดได้ ได้เห็ดมานิดนึงค่ะทุกคน บ่ทันได้ทำความสะอาดจ้อย ทำความสะอาดแล้วก็สิเอาไป อ่า ให้ฝากเพื่อนบ้านครึ่งหนึ่ง ค่ะ ก็เลยมาเก็บบลูเบอร์รี่ก่อน <laughs> ย่านมันค่ำ นี่แหละค่ะ เห็นว่าดกคักดกแน่ ค่ะทุกคน นี่แหละ ข่อยก็บ่ได้เก็บเร็วคือหมู่เขาดอก ข่อยเก็บช้า วันนี้อากาศดีดี ตอนแรกว่าสิบ่มาเด้มื้อนี้ แต่ว่า ก็อยากได้เงินคือกะ คือว่านั่นล่ะทุกคน เพราะว่าออเดอร์หลาย ออเดอร์หลั่งเข้ามาซุมื้อซุมื้อ เงินทั้งนั้นเนาะ แม่นบ่ล่ะ เบิ่งดูค่ะทุกคนเบิ่ง นี่แหละ แต่ว่าอยู่หม้องนี้มันจะมีไม้นะคะ มีไม้แน่ พู้นล่ะทุกคน หน่วยใหญ่ใหญ่เก็บแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ได้ มาค่ะมา อันนี้เลยสิทางตาข่อย <laughs> นั่นนะคะ อากาศก็ดีดีนะคะ เบิ่งค่ะทุกคนนี่แหละ นี่แหละ เก็บไปแบบนี้แหละทุกคนนี่พุ่นน่ะ หลายค่ะพุ่นน่ะทุกคนน่ะ หลายค่ะ ค่ะทุกคน เป็นละหน่วยบักใหญ่ พุ่นนะทุกคนเบิ่ง เบิ่งดูนี่ อืม อืม เบิ่งดูนะหน่วยบักใหญ่ ตักเอาตักเอาง่ายบ่ <laughs> วันนี้มีไม้พาทุกคนว่าหม่องไม้หลายๆ นี่แหละ อืม พุ่นนะคะ นั่นแหละค่ะแมนเบิร์ดปลาบลูเบอร์รี่ นะคะ นะคะ เดี๋ยวแปลงซี่ไปเห็นหมาดดอกแล้วอยู่ทั้งใต้ใบค่ะ กำกึกซึกกักซักอยู่พุ่นน่ะ แม่งข่อยเว้าเล่นเด้พุ่น นั่นแหละ เบิ่งค่ะต้นน้อยๆต่ำๆเบิ่งเด้อต้นน้อยๆต่ำๆ อืม อืม เนี่ย เบิ่งเด้อค่ะทุกคนเบิ่ง ต้นน้อยๆต่ำๆ <laughs> เบิ่งดู <laughs> เอ้ยดกคักแน่ อืม อืม เนี่ยอืม อืม ก็อยู่ติดถนนนี่แหละค่ะนี่ถนน ว่าเป็นตาย้านจักเม็ด เนี่ย ดู ต้นน้อยๆเตี้ยๆแต่ว่าดกคัก คนเบิ่ง <laughs> ต้นเตี้ยๆต่ำๆนะคะ ใช่ไหม เบิ่งดูค่ะ นั่งเก็บเอาสบายสบายสิล่ะทุกคน นั่นแหละเก็บมือละเล็ก อ่ามือละละนิดละหน่อยนะคะ บ่ได้เฮ็ดให้เจ้าของเมื่อย เบิ่งดูทุกคนนี่ <laughs> เบิ่งต้นน้อยๆต่ำๆนะคะ อืม ตักมือเดียว ตักมือเดียวให้ทุกคนเบิ่งเลยอืม ทีเนี้ยก็ไปเลือกออกที่บ้านพุ่นละ ตอนนี้ก็ตักเอาไปก่อน ให้ทุกคน เบิ่ง พุ่นน่ะ กำกักซึกกักซักอยู่พุ่นน่ะ เฮ้ย หลายหลายคักหลายแน่ ดกคักดกแน่ฮะ ปลาเฮา เก็บ หลายๆมันจะเลือกบ่หวาดบ่ไหว เพราะว่ามันเต็มแล้วค่ะทุกคน <laughs> เห็นบ่ นี่ล่ะเก็บมื้อนี้เก็บไว้ก็ทุกมื้อนะคะแค่สามสิบนาทีเอง นะคะ เอาไป นะคะ สวยงามบ่ ไปเฮาบาดนี้พอแล้วกลับบ้าน ไปค่ะเฮากลับบ้านกันนะคะมื้อนี้ก็เอาถังหนึ่งเดี๋ยวมื้ออื่นก็มาอีกคือเก่านั่นแหละค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงทำเงินกันนะคะ ไปค่ะเฮา เบิ่ง พุ่นน่ะ อืม ดกคักดกแน่ปีนี่ แน่ข่อยเก็บอยู่ใกล้ๆรถพ่อใหญ่จอดนี่เด้เนี่ยบ่ได้ไปไกลจอย อันนี้ jag är färdig. Ja. บางทีก็แม่นแล้วค่ะเนี่ย ต้นตำๆเตี้ยๆนี่แหละ โอ้ยโอ้ยเลยสิลม เนี่ยค่ะ แม่นหมดเลยนะ Jätteglad hon
Smakat det förut,
tycker om
det
Vad fan, jo men...
bönor.
jag har aldrig smakat det.
<clears throat> Ja, men det, he, det, det heter väl sån här baby, fan heter någonting på, om man köper, heter inte det?
Det var jättegott.
Baby shot, baby snap, snacks, baby snap.
Snack, snack.
Mm.
Nej, det är nog, det är nog, ja, du,
Jag vet, I cannot remember.
du kan ha dem som snacks, det är ju jävligt gott.
<laughs>
Ja, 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 visst kan det.
Ja, du kan ge Millie en när du träffar henne. <laughs>
Och jag ville, och i så fall kan jag köpa lite mer av sen om man har mer i frysen.
Ja, nu växer det som bara den när det regnar lite, vet du.
Ja.
Men om jag vattnar med vårat vanliga kommunalvatten, då, då växer ingenting.
<laughs>
Jag undrar vad fan det är i det.
Det kanske är gift i det.
Ja, men det är väl sån här klor och...
Han bara, han bara tittade på mig och jag trodde du var kött så
Okej. Okay.
jag, jag förstod jag.
Vad fan? Ja, här är ämnet.
ป้าดบอกตั้งว่าเป็นสามสิบนาที
Jättebra folk som pratar.
คนได้ฟ้าวกลับบ้านไปทำความสะอาดบลูเบอร์รี่เนาะ แล้วก็ทุกคน อ่า
I say change oil soon.
Yeah.
You see?
Okay, you can yeah right dog.
See?
What?
Mm.
อ่า
Ja, den är gammal.
อืม
Ja, kanske kan göra ikväll. Okej.
Ja, โอเค
Vi har ju olja och filter också. Det är inte så jobbigt.
อ่าพ่อใหญ่อ่ะที่คอยเอา
Mm.
อัน
Nej, just nu. Ska åka hem nu.
ที่เพิ่นมาอั่นซื้อบลูเบอร์รี่นำข่อยแล้วข่อยเก็บผักให้เพิ่นนั่นล่ะค่ะปู่ของหลานน่ะไผพ่อใหญ่นั่นแหละเพิ่นโทรมาเพิ่นว่า อ่าถั่วน่ะคือแซ่บคือหวานแท้ว่าซั่นขอให้เพิ่นหลายๆเพิ่นเลยว่าเพิ่นจะ เอาใส่ช่องฟรีซไว้ว่าซั่นเพิ่นว่าต้มก่อนบ่ซั่นก็เลยบอกว่าต้มประมาณ
Tom Kagaj.
ต้มประมาณชั่วโมงหนึ่งเอ้ยอ่าหนึ่งนาทีก็พอข่อยวาจั่งซี้แล้วก็ใส่ห้องอ่าฟรีซไว้ข่อยวาจั่งซี้นะคะนั่นแหละวันนี้เว้ากับพ่อใหญ่เรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เซาบ่เป็นบาดนี้ข่อยก็ฟ้าวอยากไปทำความสะอาดบลูเบอร์รี่เนาะมื้ออื่นสิได้ไปให้ลูกค้านั่นล่ะค่ะไปค่ะบัดนี้เฮากลับบ้านกันนะคะ
What kalaka kalaka.
<laughs>
Kalka, kalka. She skriva till dig.
Yeah, and I uh, svara.
And then the other, the other girl. Vid uh, blommor, blomshop.
Blommor? Ja, tomorrow fyra lådor.
Ja. Ja.
Ja. Ska du stanna här? Du måste byta uh, oil.
Jag måste köra runt, jag måste backa ut.
Ja, okej.
Och sätta i batteri och...
Ja. Så, så, så.
Så, skugga.
ทุกคนข่อยทำความสะอาดเห็ดเครื่องหนึ่งนะคะข่อยสิแบ่งไปให้เพื่อนบ้านไว้ชราผู้น่ารักของข่อยนั่นล่ะค่ะเพราะข่อยสัญญากับเลาไว้นะคะว่าข่อยจะเก็บเห็ดแล้วเอามาฝากเลานะคะ ทุกคนไปเฮาไปให้เพิ่นนำกันนะคะไปค่ะเฮาไปบ้านเชสตินอีกนะคะ <laughs> คลิปนี้เป็นคลิปที่สามนะคะที่ข่อยอ่าไปบ้านเชสตินนะคะ คลิปแรกก็ไปขายบลูเบอรี่ คลิปที่สองก็เอาบลูเบอรี่กับอ่าอ่าถั่วลันเตานะคะไปไปฝากแล้วคลิปนี้ก็เอาเห็ดไปให้นะคะนี่แหละค่ะพ่อใหญ่อเล็กก็ได้เมียใหม่มาจากทางใดอีก <laughs> พ่อใหญ่อเล็กนี่ใส่เมียเปียงเปียงทุกคนแต่ข่อยมาอยู่นี่นะเราเปลี่ยนน่ะหกเจ็ดคนแล้วโอ้ยข่อยละนายนี่แหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปน่ายังคอยถ่ายนะคะทุกคน <laughs> รถหลาย นี่ค่ะ บ้านพ่อใหญ่อเล็กเพิ่นเฮ็ดรถซ่อมรถเองนะคะ เพิ่นสะสมรถเพิ่นเป็นคนมีเงินนะคะนี่แหละแล้วเพิ่นเลยบ่เงินผู้หญิงผู้หญิงน่ะมาอยู่นำเราน่ะแต่ข่อยมาอยู่นี่น่ะเจ็ดแปดคนแล้วบ่ซ้ำหน้าจักเทื่อเพิ่นน่ะนี่แหละค่ะเฮ็ดได้น้อยๆปันกันกินคันสิให้เราเบิดน่ะก็ได้อยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าต้องอ่าทำความสะอาดใช้เวลานานแหน่จักหน่อยนะคะข่อยก็เลยคิดว่าเออเอาครึ่งหนึ่งซะก่อนเดี๋ยวงวดหน้าค่อยไปให้เราอีกนะคะนั่นแหละอันนี้เราก็กินบ่เบิดดอกหลายเติบอยู่เด้อนี่บ่แม่นน้อยๆ นี่แหละค่ะ บ้านเราน่ารักน่ารัก มื้อนี้เรากลับไป เยี่ยมสามีเรา อยู่บ้านพักคนชรานะคะ สามีเราก็ย่างบ่ได้ นะคะ ตะลุยตน เราก็หลานสาวพาไปหลานสาวก็ไปตัดผมให้ พ่อมาสั่นค่ะทุกคน เออ ค่ะเมื่อบ้านนี้อ่าลูกชายเรามาตัดหญ้าให้เมื่อวัน วันศุกร์ยามแลงว่าซั่นแล้วบอกข่อยฟัง มาอีกแล้วเชสตีน เบิ่งดอกไม้แล้วเด้อค่ะทุกคนงามๆ เบิ่งค่ะ เชสตีน อะดูแฮ อุ้ย นั่น นั่นมาจากบ้านพักคนชราค่ะทุกคน อย่า
Hej Kerstin!
เชสตีน นายกเว้นแต่แฮ
Du har lite besök här ute. Ja.
หน้านะ หน้านะ <laughs> นี่ค่ะในบ้านเรา ยกอ่าแฮมตา อ่าคันตะแลนเลยทิวเด
Ja.
เออ
Är det kantareller eller blå?
Ja. Så
Oj. Så fina.
<laughs> inte så mycket i skogen.
Jätte... Nej.
Inte så uh, mycket.
Vad kostar de?
Nej, nej, gratis. Inget.
Då kan jag behålla korgen till du kommer nästa gång.
Ja, okej.
Ja.
Ja.
Tack så mycket så länge.
<laughs> Så ingen fara. Så,
Får vi se när du kommer.
ah, okej.
Ja, men
Hej då.
på onsdag ska jag nog lämna de andra blåbären.
Okej, onsdag.
Ja, jag tror
Ah, okej.
att det blir.
Ja, jag fixar.
Men vi får höras.
Ja, okej.
Ja, hej.
Tack så mycket. Hej då.
Hej då.
อันนี้คืออ่ารถมาจากบ้านพักคนชรานะคะ แล้วก็มาดูแลเจสตินนะคะ เพราะว่าเราน่ะปวดหลังปวดแอว เขาก็จะ อ่ามาดูแล อ่าบางครั้งก็หลานสาวพ่อใหญ่ฝรั่งนี่แหละค่ะ เป็นคนน่ะมาเขาก็จะเปลี่ยนเวรกันนะคะหลานสาวพ่อใหญ่ฝรั่งก็ทำงานอยู่บ้านพักคนชราเหมือนกันนะคะ ที่มีลูกน้อยนั่นแหละ นี่แหละค่ะ อ่าถ้าโอ้ย ถ้าอ่า เรายังแข็งแรงอยู่ บ้านพักคนทำงานอยู่บ้านพักคนชราก็จะมาดูแลนำบ้านนะคะ ถ้ายังซอยตัวเองไม่ได้เขาก็จะให้ไปอยู่บ้านพักคนชรานั่นแหละค่ะทุกคนคือสามีของเรานั่นแหละ นะคะ พอนึงค่ะเราบอกว่ามื้อวันพุธ อ่า ให้เอาบลูเบอร์รี่มา อ่ากล่องหนึ่งว่าซั่นค่ะทุกคน เพราะว่า อ่า ลูกสาวเราจากเออร์แลนด์นะจะมาวันพุธว่าซั่นค่ะ นี่แหละค่ะน่ารักน่ารัก โอ้ยเบิ่งดูหมากหาร้อนหลายหลายทุกคนแต่ว่ามันแห่ง อายุเลิกแน่จักหน่อยนะคะ อ่าปลานี่เป็นปลาหาร้อนค่ะนี่นี่แม่นเบิด ปลาค่ะ <laughs> นะคะ นี่แหละค่ะชีวิตบ้านนอกชนบทสวีเดน นะคะ ก็อยู่แบบเรียบง่ายสบายสบายนะคะ รถเอ่อเส้นนี่นะหลายหลาย <laughs> นี่แหละค่ะ นี่ก็ทั้งเอ่อเขาป่าเห็ดข่อยนั่นแหละค่ะ อ่ารถอ่า แก้ไม้แก้หยังก็จะเข้าทางนี้ เดี๋ยวเขาจะให้เบิ่งเมียใหม่พ่อใหญ่อเล็ก นะคะทุกคนเพิ่น ตัดหญ้าอยู่หญ้า <laughs> แต่เมียมาทางใดเนาะพ่อใหญ่อเล็กเนี่ย ตอนที่ข่อยมาปีแรกอะได้คนฟิลิปปินส์มาค่ะทุกคน อ่าแล้วปีต่อมาก็ได้คนอ่ะอหย่างเนาะ ผิวอ่าดำๆนะจักหน่อยก็บ่แม่นว่าดำเด้ผิว ผิวน้ำตาล นั่นแหละ แต่ว่าบ่แม่นคนอ่ะ อ่าฝรั่ง นั่นแหละ นะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งก็จัดการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้รถข่อยเมื่อนี่ เพราะว่ามันมีไฟขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนให้เปลี่ยน นะคะเฮ้ยดอกไม้ข่อยคือสวยแท้ สีแดง งามขนาดเลย ดอก poppy love <laughs> มาค่ะเฮา เนี่ยค่ะทุกคน มีแต่ดอกสวยๆ อันนี้บ่หอม แต่หอมนี่ลาเวนเดอร์ โอ้ยลาเวนเดอร์หอมแห้งคักนะคะ ขนาดมีหน่อยๆต้นมีต้นเดียวก็หอมคักนะคะ นี่แหละคนน่ะมักดอกไม้ค่ะทุกคน เห็นดอกไม้ก็สดชื่นนะคะ ค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพ่อใหญ่แล้วถอยรถคันดำออกมาเราจะเอารถข่อยไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะคะทุกคน มาบัดนี้เฮามาทำความสะอาดเอาโบแบไปส่งลูกค้า เวลาเป็นเงินเป็นทอง <laughs> เวลามีคุณค่ามากมากอยู่สวีเดนค่ะ